ศึกมวยไทยโชคบุญมี เพื่ออุทิศแด่คุณพ่อบุญมีพงษ์ลุนนะครับ มานำท่านมา ดูคู่เอกครับนี่ผ่านยกแรกครับแดงก็คือ มีชัยปอเอี่ยมเฮงนะครับส่วนน้ำเงินนี่สมอยน้อยสอสมานกาเม้นนะครับศึกมวยไทยโชคบุญมีอุทิศแด่คุณพ่อบุญมีพงษ์ลุน โปรโมเตอร์จัดการแข่งขันคุณบีบ้านเขินนะครับประธานจัดการแข่งขันนี่เสี่ยยงพงษ์ลุนนะครับ นี่ต้องขอบคุณโชคบุญมีครับถูกครบจบที่เดียวครับสินค้ามีทุกชนิดครับ นี่ผ่านยกแรกครับ นี่ฝากกดไลค์กดแชร์ครับทาง ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามนะครับสามารถไปติดตามย้อนหลังครับ ก็ไปดูย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามนะครับมีพักยกเจ็ดเจ็ดนี่ให้การสนับสนุนมีปุ๋ยนกปักห่างครับ คลินิกหมอสุทัศน์ทัศน์การแพทย์ บริษัทสมฤทธรานสปอร์ตจำกัดครับ พร้อมด้วยห้างหุ้นส่วนจำกัดประวินาคาเซ็นเตอร์ครับอ่ะมาดูยกสองครับ มาดูยกสองครับแดงมีอาจารย์สมเพียรชัยสุวรรณนะครับ ไม่มีสิทธิ์ให้คะแนนครับด้านล่างมีอาจารย์ชัยนรงค์ใจตรงครับอาจารย์สำริดไทยสะเทือน อาจารย์ชัยวิวัฒน์วาวลินพัฒน์ครับ กรรมการชุดเสไหมสารครับยกที่สองครับ คู่เอกใหญ่ครับ แดงมีชัยปอเอี่ยมเฮงครับส่วนน้ำเงินนี่ สบอยน้อยสอนสมานกาเมนครับ อ้าวหมื่นหก วัดกันเลยครับมวยเอกเมืองกรุงครับ ประเภท พระเอกจอตู้ทั้งคู่ครับ น่าดูอุ้ย มีชัยครับ ให้จับตาที่หัวไหล่ด้านซ้ายครับจะมีรอยสักครับ น่าจะมีนัยยะ น่าจะมีนัยยะอะไรบางอย่างหรือเปล่าครับไหล่ซ้ายของมีชัยครับ โอ้รอยสักรอยสักครับ อ่านี่ประเภทหนักแรงครับ มีชัย สำออยน้อยนี่ สี่ห้าไฟหลังนี่ยังไม่สะดุดครับมาสดเหลือหลายครับสำออยน้อยครับนี่จากกทมครับ แม่วันนี้มาวัดชั้นเจอรุ่นพี่ครับมีชัย มีผลงานการประกบของด้านในพรชัยครับ ผู้ประสาน คู่มวยใน ศึกนี้ครับ ต้องขอบคุณท่านปลัดอุทิศสังลาครับที่ปรึกษาด้านคู่มวยครับมาแรกเลยครับ ดูครับรุ่นพี่ครับ ประเภทหนักแรงครับ ทางด้านของมีชัยครับ โอ้วันนี้ต้องขอบคุณเสี่ยยงครับ อืมคู่เอก จอตู้ครับ พี่น้องชาวอำเภอน้ำเกลี้ยงใกล้เคียงนี่ได้ดูของดีเลยครับ ขอบคุณครูหมีครับครูหมีบันเขินครับโปรโมเตอร์ นี่ถือว่าท้าทายครับคู่เอกใหญ่คู่นี้ครับ มีชัยค่อยๆขยับครับ โอ้เอาแล้วครับ สัญญาณสัญญาณมาแล้วครับ โอ้ยขวาครับสำออยน้อยครับชื่อชื่อสำออยน้อยครับแต่ว่าหัวใจนี่ไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีเหยาะแยะแล้วครับอ้าวซ้ายมา มีชัยครับ รุ่นพี่ ไม่ต้องขยับขอบกางเกงเลยครับ วันนี้ต้องขอบคุณนาซีครับนี่ทีมงานนาซีสอบุญเลี้ยงครับทีมงานจากเสริงสาง อ้าวทีมงานปอเอี่ยมเฮงบทยกที่สองครับ คู่ต่อไปครับพี่สุวรรณครับ แจ้งเลยครับ
ครับสำหรับคู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เอ่อเป็นก้องปฐพี สอนครตูมนะครับกับพรสวรรค์ วอเทคโนหลวงปู่สวงและคู่ที่สิบสามต่อเนื่อง เป็นเพชรทุ่งสว่าง บุญรอดมวยไทยพบแล้วกับ เพชรพันแก่นอภูไพฑูรย์นะครับ คู่สิบสี่ในรายการนะครับเป็นสมิงทอง สอสำลำ กับพลังหนุ่ม สอสิริวัฒน์นะครับ และคู่สิบ ที่ห้านะครับเป็นมวยใหญ่เหมือนกันนะครับเป็น สมานทอง สอพัน สันลำ กับเดชคัมภีร์สอนครตูมนะครับแจ้งเพื่อทราบตามนี้นะครับ
มาดูยกสามนะครับนี่คือศึกมวยไทยโชคบุญมี อุทิศแด่คุณพ่อบุญมีพงษ์รุณนะครับ นี่วันศุกร์ที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับโดยเสี่ยยงพงษ์รุณนะครับเจ้าของโชคบุญมีครับถูกครบจบที่เดียวครับ มาดูว่าทางมีชัยครับนี่มุมแดงน้ำเงินสำอ้อยน้อยครับ ยกที่สามนะครับ อาจารย์สมเพียรชัยสุวรรณนะครับ
ขออนุญาต เดี๋ยวนำนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวตอนนี้ ก้องปัตภีมาแล้วนะครับ สามพันสอง สามพันสอง พรสวรรค์ครับทีมงานครับผม
มาเริ่มยกสามเลยครับ มีชัยครับ ประเภท หนักแรงครับนี่สด ห้าวเหนียวเงินนะครับทีมงานบิ๊กโจ๊กครับเอานี่ครับซ้ายมาแล้วครับอ้าวหัวคืนครับ มาคู่นี้นี่ อย่าละอย่าละสายตาเลยครับ มาเป็นเป็นมวยถูกคู่ครับ ดูการโยกการขยับโอ้ย โอ้
แบบเดียวโต้
โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวครับ
แพทย์สนามแพทย์สนาม
โอ้โหครับจังหวะโยกโยกโยกครับแต่เดี๋ยวดูภาพช้าครับเดี๋ยวดูภาพช้า นี่ครับ เอาชูมือก่อนครับชูมือก่อนชูมือก่อนมีชัยโอ้โหครับนี่ครับมีชัย ป.เอี่ยมเฮงครับดูภาพช้านะครับจังหวะโยกโยกปักครับเข้าที่ จะงอยคางครับ โอ้จบครับไม่ต้องพึ่งคะแนนครับเดี๋ยวไปติดตามเกมได้ที่ช่อง YouTube เหยี่ยวดำมวยสยามครับอ้าว